ครับก็สวัสดีนะครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBettaนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ในส่วนวิดีโอนี้นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่เลยนะครับ ที่ทำน้ำเขียวนะครับ ที่เริ่มทำแล้วนะครับ หรือว่ากำลังจะหาแนวทางที่จะทำนะครับ วันนี้จะพามารู้จักกับไอตัวหัวเชื้อนะครับคำว่าหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับ หลายคนยังงงอยู่นะครับว่าเราต้องหาหัวเชื้อจากไหนนะครับ ทั้งๆที่เรามีน้ำเขียวอยู่นะครับ ที่เขาเรียกกันว่าหัวเชื้อหัวเชื้อนะครับ ซึ่งไอ้คำว่าหัวเชื้อนะครับ จะแยกออกง่ายๆเลยก็คือน้ำเขียวที่เข้มที่สุดนะครับที่เรามีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อะไรเก้าอะไรก็ว่าไปนะครับ บ่อที่เข้มที่สุดนะครับ เราควรที่จะเอาบ่อนั้นนะครับ มาเป็นหัวเชื้อนะครับ เพราะว่าเขาเข้มที่สุดนะครับ จริงๆจะเอาบ่อที่จางมาก็ได้นะครับ มาทำเป็นหัวเชื้อที่จะเพาะต่อนะครับ แต่มันจะเป็นช้าปริมาณของสาหร่ายมันจะน้อยนะครับนะพออันไหนที่มันเข้มนะครับเขาก็จะชอบเรียกกันว่าหัวเชื้อนะครับ ก็คือมันจะเข้มข้นกว่านะครับ แล้ว เราเอามาเพาะนะครับมันจะเป็นเร็วกว่านะครับ เพราะว่าใน บ่อนั้นนะครับ ปริมาณของตัวสาหร่ายมันหนาแน่นมากนะครับ มันเขียวปีเลยนะครับ นั่นแหละคือหัวเชื้อจริงๆ ถ้าทำน้ำเขียวแล้ว หัวเชื้อก็อยู่กับเรานั่นแหละ เราเอาบ่อไหนก็ได้ ขอแค่ สีเข้มนะครับ นี่ก็คือคำว่าหัวเชื้อนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำนะครับ แล้วก็สูตรปุ๋ยง่ายๆที่ผมใช้อยู่นะครับ แล้วก็น้ำเขียวดีนะครับ โดนฝนทุกวันนะครับ แต่ไม่มีโรติเฟอร์นะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ ครับก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูฝั่งของ เอ่อบ่อน้ำเขียวและบ่อไรแดง นะครับ ช่วงนี้พายุก็เข้านะครับ แล้วก็น้ำเขียวก็โดนฝนทุกวันนะครับ ส่วนก่อน จะไปรู้จักหัวเชื้อนะครับ ผมจะพามาเพาะไรแดงนะครับ ปริมาณที่ผมใช้อยู่นะครับ และใช้จริงนะครับ อาจจะได้ผลผลิตไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเราเพาะน้อยนะครับ ก็คือน้ำเปล่านะครับหนึ่งส่วนนะครับ ต่อน้ำเขียวนะครับสองส่วนนะครับ โดยส่วนนี้นะครับน้ำเขียวเนี่ยอายุแปดวันแล้วนะครับ ปุ๋ยค่อนข้างที่จะจางนะครับ ก็เลยใช้น้ำเขียวสองส่วนนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เทสารอาหารนะครับ น้ำเขียวเนี่ย ลงไปผสมกับน้ำนะครับ จะเทอะไรก่อนก็แล้วแต่สะดวกนะครับ นี่ก็คือหัวเชื้อหรือว่าน้ำเขียวนะครับ ที่มันเข้มที่สุดของวันนี้นะครับ ก็คือเราวนรอบนะครับ มีอยู่แปดบ่อแปดถังนะครับสำหรับน้ำเขียวของผมนะครับ ก็จะใช้วันละถังเลยวนวนนะครับ ห้ามวนกลับนะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับอ่า ก็ เรา ผสมทุกอย่างลงไปนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ การเพาะเนี่ยไม่ยากนะครับ การเพาะไรแดงนะครับไม่ยากนะครับ สิ่งที่มันสำคัญก็คือเป็นตัวน้ำเขียวนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะ หลายขั้นตอนนะครับ นี่ก็จะเป็นพันธุ์ไรแดงนะครับ ก็เอาบ่อข้างๆเลยนะครับ ไม่ได้มีบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะไรต่างหากนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำประจำนะครับ เราจะไม่มีเวลาไปแยกแยะอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่าแต่มันก็มีให้มีเติมทุกวันนะครับ เราต้องทำวนนะครับ สำคัญเลยต้องทำทุกวันนะครับทำทุกวันเปลี่ยนทุกวันนะครับ อ่าต่อมาผมจะพามาดูไอ้ที่ว่าหัวเชื้อน้ำเขียวของผมนะครับ ดูบ่อที่ไม่มีน้ำนะครับ บ่อที่ไม่มีน้ำก็คือใช้วันนี้นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดบ่อนะครับ ส่วนหัวเชื้อนะครับ เราจะ ตักเอาบ่อที่เราจะใช้ในวันถัดไปนะครับ ไม่ใช่บ่อที่เราเพิ่งทำนะครับ เอาบ่อที่เราตัก ที่จะใช้วันถัดไปนะครับ ก็คือมันจะเขียวที่สุดนะครับ อายุจะนานที่สุดแล้วนะครับ หรือบ่อไหนก็ได้นะครับ ถ้ามันเขียว เขียวกว่าเพื่อนเลยนะครับ ใช้มาทำหัวเชื้อนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องจำเป็นไปซีเรียสว่าจะหาหัวเชื้อจากไหนนะครับ ก็จากเรานี่แหละที่เราทำอยู่นะครับ ผมเติมลงไปสิบลิตรนะครับ ในบ่อจะบรรจุน้ำอยู่ประมาณเก้าสิบนะครับ เอามาดูส่วนของปุ๋ยนะเพื่อนๆ ตอนนี้ผมใช้อยู่เป็นยูเรีย นะครับ ปุ๋ยยูเรียนะครับ ประมาณสี่ช้อนแกงนะครับ อ่าแล้วก็ปุ๋ยนาสูตรเสมอ นะครับสี่ช้อนเท่ากันนะครับ แต่อันนี้มันเป็นสกู๊ปนะครับสกู๊ปเวนะครับ มันก็ผมกะแล้วนะครับ อ่า ปุ๋ยสองตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ปุ๋ยนะครับ จากนั้นก็จะเติม กากน้ำตาลนะครับ ที่ผมผสมกับน้ำ นะครับ ผสมกับน้ำไม่ให้มันหนืดนะครับ แล้วก็ไม่ให้มันเข้มเกินไปนะครับ ต้องใส่กากน้ำตาลหรือว่าอามินะครับ หรือลำนะครับ ต้องใส่นะครับ เพราะว่าจะทำให้ มันเน่าก่อนนะครับ มันถึงจะเขียวนะครับ ผมลองใช้แค่ปุ๋ยนะครับ มันเขียวช้านะครับ มันจะไม่หมักนะครับ น้ำเขียวทุกสูตรนะครับ ต้องมีกลิ่นก่อนนะครับ กลิ่นหมักนะครับ กลิ่นเหม็นๆก่อนนะครับ อันนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ ช่วงระยะเวลาการหมักของเขานะครับ ก็เทลงไปเลยนะครับ ผสมกันลงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะเติม น้ำเปล่าขึ้นมาให้เต็ม ก็แค่นี้เองนะครับ ในการทำน้ำเขียว นะครับอ่าส่วนนี้เติมขึ้นมาเต็มแล้วนะครับ นี่ก็คือบ่อของวันนี้นะครับ สีก็จะจางๆนะครับ จะไม่ออกแบบน้ำโอนตินน้ำแบบ เหลืองๆนะครับ เพราะว่าเราใช้กากน้ำตาลนะครับ ไม่ได้ใช้อะมิอันนี้ก็เป็นของสวนเมื่อวานนะครับ อ่าอันนี้ก็ถัดไปเรื่อยๆนะ ก็จะค่อยๆเข้มขึ้นมานะครับเพื่อนๆ มันไม่ได้ทำยากขนาดนั้นนะครับ ถ้าเราเปิดใจที่จะทำนะครับ นี่ถัดไปถัดไปก็จะเข้มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็อย่าให้มันอายุเยอะเกินนะครับโรติเฟอร์จะลงก่อนนะครับโรติเฟอร์ลงแน่นอนนะครับถ้าปุ๋ยมันจางนะครับ สูตรของผมมันก็ลงเหมือนกันนะครับถ้าสักสิบถึงสิบสองวันเนี่ยลงแน่นอนนะครับแต่ของผมแค่แปดวันนะครับ เนี่ยมันก็จะเข้มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ในส่วนของสารอาหารก็จะมีอยู่แค่นี้ก็รอปรับแต่งไปเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณครับ ครับก็เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับสูตรของน้ำเขียวนะครับหรือว่าหัวเชื้อนะครับเรื่องของหัวเชื้อนะครับใครที่สนใจอยากจะทำนะครับ ก็ผมก็มีแบ่งให้นะครับทั้งน้ำเขียวทั้งไรแดงนะครับก็คุยสอบถามกันนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็จะมีสารอาหารของน้ำใสด้วยนะครับอันนี้ก็เข้าไปดูในช่องนะครับมีหลากหลายคลิปที่แนะนำให้นะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นปงเป็นปลาเป็นอะไรนะครับก็สอบถามกันได้นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ